สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวณัฐพรชัยศรีนะคะ ตำแหน่งนักวิชาการส่งเสริมการเกษตรปฏิบัติการสังกัดสำนักงานเกษตรอำเภอกระนวนค่ะ เดี๋ยววันนี้จะพาไปเยี่ยมชมกลุ่มแปลงใหญ่ที่เข้าร่วมโครงการ ยกระดับแปลงใหญ่ด้วยเกษตรสมัยใหม่และเชื่อมโยงตลาดนะคะ ทั้งหมด 15 แปลงค่ะ จะไปชมกันว่าหลังจากที่ได้รับการสนับสนุนอุปกรณ์และเครื่องจักรแล้วทางกลุ่มแปลงใหญ่เป็นยังไงกันบ้าง ไปชมกันเลยนะคะ
สวัสดีครับพี่น้อง ทุกท่านนะครับ มื้อนี้นะครับทางสำนักงานเกษตรเพิ่น ได้ออกมา สัมภาษณ์เบิ่งการเบิ่งงานที่ กลุ่มอ้อยแปลงใหญ่หมู่3ห้วยโจดซึ่งมีผมนายอนุวัฒน์ศรีสมชื่นเป็นประธานนะครับ ซึ่งขณะนี้นะครับ ซึ่งกลุ่มหมู่ผมนี่ก็ รู้สึกว่า ตะพัดได้เครื่องมือกลไกที่ทางรัฐบาลเพิ่นให้มานะครับก็รู้สึกว่า ดีขึ้นหลายนะครับ ซึ่งลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ขึ้น มาตลอดนะครับ ซึ่งช่วงนี้ก็อยู่ กลุ่มอ้อยแปลงใหญ่ก็อยู่ในนากำลังส่งอ้อยเข้าโรงงานนะครับ บ่ว่าจะเป็นการ ไถ ต่ออ้อย หรือว่าไถพรวนดิน หรือว่าปลูกอ้อยนะครับถือว่าดีนะครับสำหรับ กลุ่มอ้อยแปลงใหญ่ห้วยโจดหมู่3นะครับ
โครงการเฮาได้มอบรถตีใบอ้อยให้พ่อแล้วพ่อได้ใช้ประโยชน์ยังไงบ้างคะ
ก็คือ ประโยชน์ก็คือเฮ็ดงานสำหรับสมาชิกภายในกลุ่มรับจ้าง ที่บ่เป็นสมาชิก
ก็ได้เงินเพิ่ม
ก็ได้เงินเพิ่มครับมีรายได้เพิ่มเข้าบริษัท
แล้วก็บ่ต้องเผาอ้อยคือแต่ก่อนแล้ว
บ่ต้องเผาอ้อยคือแต่ก่อนแล้วก็ มลภาวะทางอากาศก็บ่มีคือแต่ก่อน
ก็ดี
หิมะดำก็บ่ลงครับ
อ๋อหิมะดำก็บ่มีแล้ว
ครับก็ต้องขอขอบคุณทางสำนักงานเกษตรอำเภอกระนวนเฮา ที่เพิ่นได้อนุเคราะห์ยังจักมาให้แล้วก็ต้องขอขอบคุณทางสำนักงานเกษตรจังหวัด คือกันนะครับรวมไปถึงทางรัฐบาลนะครับ ที่เพิ่นให้มาก็รู้สึกว่า ของกลุ่มทุกๆกลุ่มนะครับก็คงสิไปด้วยดีนะสำหรับกลุ่ม ห้วยโจดหมู่3ก็ คงจะมีแค่นี้นะครับก็ขอสวัสดีครับ